ครับ เอาเท่าไหร่ครับ เออเธอจะเอาเท่าไหร่
ตัดสั้นๆมานะ
นะครับ ทำราวตากผ้าทำ ขาโต๊ะรีดผ้านะครับ ตัดแป๊บ สบายหายห่วงครับรุ่นนี้ ใช้แล้วรวย ทำรถเข็นปูนก็ได้นะฮะเนี่ยหนึ่งนิ้วเนี่ยเขาจะทำรถเข็นปูนกันฮะ ตัดนี่ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องไต้หวันตัวละ เป็นแสนสองแสนห้าไม่ต้องครับ นี่หลักหมื่นครับ สบายไหมครับพี่น้อง
จะตัดได้บ่
หรือหาว่า เป็นคอนเทนต์เอาของจริงไปเลย ของจริงไปเลยครับเห็นเห็นครับ นะฮะ นะฮะเห็นเห็นนะครับ ตัวนี้จะส่งสมุทรปราการนะครับ เป็นลูกค้าเก่า